ดีค่ะ ดิฉันนางพยอมแม่นปืน หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบอนค่ะ ขอเสนอผลงานดังนี้ด้านจัดการบริหารส่วนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ทำการตั้งอยู่บ้านเลขที่ 81 หมู่ 3 ตำบลหนองบอน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีจำนวนทั้งหมด 7 คนดังนี้ 1. นางพยอมแม่นปืน หัวหน้าคณะทำงาน 2. นางจงกลนีแม่นปืน คณะทำงาน 3. นางทองดีเป้าต้นคณะทำงาน 4. นางจันฉายกลางหนคณะทำงาน 5. นางรัตนาพัฒจักรคณะทำงาน 6. นางทองมีคนโตเงินคณะทำงาน 7. นางสาวนุจนาถเพชรพิรุณเลขานุการ 2. ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบลหนองบอนจำนวนโครงการเงินทุนหมุนเวียน 29 โครงการชำระครบถ้วนหมดแล้วจำนวน 29 โครงการ เป็นเงินทั้งหมด 3,913,780 บาท ไม่มีหนี้ค้างชำระ โครงการประเภทเงินอุดหนุน 1 โครงการคือ โครงการจับจีบผ้า ณ ปัจจุบันจำนวนโครงการที่ยังไม่ได้ปิดโครงการ ที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 3 โครงการ 1. เลี้ยงกบ ต่อยอดขายกิจการ งบประมาณ 155,860 บาท 2. ต่อยอดปลูกเมลอนงบประมาณ 148,480 บาท 3. เลี้ยงสุกรหมูขุนงบประมาณ 150,000 บาท 3. ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบอนจำนวนสมาชิกบุคคลธรรมดา 1,833 คน จากจำนวนสตรีในตำบลหนองบอน 2,060 คน ข้อมูลจปท.ปี 2565 คิดเป็นร้อยละ 88.89% คิดเทียบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ที่มีสตรีจำนวน 3,194 คน คิดเป็นร้อยละ 57.38